ประเด็นเรื่องของการคุกคามขบวนเสด็จปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแล้วก็มีผู้คนจากหลากหลายแวดวงนะคะที่ออกมาให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ในหลากหลายมิติด้วยกันแต่ว่าในส่วนของทางด้านคดีเนี่ยนะคะทางผบตรบอกว่าขอเวลาไม่เกินสองวันนะสำหรับการออกหมายจับแล้วก็การถอนประกันในมาตราหนึ่งหนึ่งสองกลุ่มป่วนขบวนเสด็จเชื่อว่าเป็นขบวนการในประเทศนะคะท่านเนี่ยแฉด้วยบอกว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะแนะเลี่ยงข้อกฎหมายทางผบตรบอกว่าตำรวจทุกนายเนี่ยถวายความปลอดภัยด้วยชีวิตค่ะ วันนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงการเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้บอกว่านายกเนี่ยเรียกไปพบนะคะพร้อมกับกำชับเรื่องการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จคือถ้ามองในมุมของคนนอกก็ห่วงที่มันเหมือนกับว่ามีช่องว่างนะคะแต่ว่าขอให้เชื่อตนอย่างหนึ่งว่าขบวนเสด็จนั้นมีการวางระบบไว้ค่อนข้างดีแต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้เพราะคนจะทราบหมดว่ามีการวางไว้อย่างไรบ้าง ตนได้ยืนยันกับนายกเรื่องของการถวายความรักษาถวายการรักษาความปลอดภัย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งมีการวางระบบ แต่ว่าการที่จะมีกลุ่มคนเห็นต่างเข้ามาแสดงออกลักษณะเช่นนี้ตนก็ได้กำชับตั้งแต่วันแรกว่าเราจะดำเนินคดีตามพยานหลักฐานที่มีโดยไม่ต้องรอให้สื่อมวลชนถามเพราะว่ามีการบอกหมดแล้วเนี่ยนะคะผมเชื่อว่าเยาวชนที่ออกมาไม่ได้ออกมาเองแต่ว่ามีขบวนการที่อยู่ข้างหลังซึ่งขอให้ทางตำรวจนั้นรวบรวมพยานหลักฐานให้ไว้ให้มันชัดเจนเสียก่อนนะคะแล้วก็ในวันที่ทำคดีเสร็จทุกคนก็จะเห็นว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำคดีค่อนข้างละเอียดโดยผมได้มีการย้ำทีมบอกว่าไม่ต้องเร่งทำนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นฉะนั้นขอเวลาอีกสองวันเดี๋ยวเราก็จะเห็นการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็การออกหมายจับ พร้อมยืนยันว่ากรณีดังกล่าวนั้นจะมีการจับกุมดำเนินคดีอย่างแน่นอนโดยขณะนี้ผบชนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เร่งรัดพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการเพื่อที่จะปิดข้อครหาทั้งหมดและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เพราะเราไม่อยากให้นำมาเป็นประเด็นโจมตีสถาบันด้วยโดยขอยืนยันไม่ได้มีการสั่งการแต่ว่าดำเนินการตามหลักฐานและขอให้เชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องการถวายความปลอดภัยพวกเราตำรวจดูแลพระองค์ท่านด้วยชีวิต พวกพี่นั้นดูแลด้วยชีวิตของพวกพี่จริงๆถามว่าเยาวชนสองคนที่ก่อเหตุนั้นมีคดีติดตัวอยู่จะดำเนินการอย่างไรผบตรบอกว่าขณะนี้นะคะพนักงานสอบสวนของบชนกำลังดำเนินการอยู่ก็ขอให้รออีกสองวันเพื่อให้พยานหลักฐานใหม่ในการแจ้งข้อกล่าวหานั้นเสร็จสิ้นยอมรับนะคะว่าอาจจะมีเรื่องของการถอนประกันเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะมีการออกหมายจับมากกว่าสองคนใช่หรือไม่ผบตรปฏิเสธนะคะที่จะตอบคำถามนี้โดยระบุเพียงว่าขอให้ดำเนินการในเบื้องต้นก่อนแล้วก็วันนี้ตนก็ได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบไปหมดแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำอีกว่าระหว่างการรอถอนประกันเยาวชนกลุ่มดังกล่าวอาจจะมีการเคลื่อนไหวยังพื้นที่อื่นๆผบตรก็เลยบอกว่านะคะเราเนี่ยมีการดูแลติดตามเขาอยู่แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้นะคะที่มีเหตุการณ์ปะทะกันสองฝ่ายเราก็ติดตามดูอยู่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการแสดงพฤติกรรมที่ห้างสรรพสินค้านั้นก็จะได้เห็นหลายอย่างว่าเขาเนี่ยมีการเตรียมการซึ่งยังไม่ได้แสดงอะไรบางอย่างเหมือนมีการเตรียมการเพื่อไม่ให้ผิดข้อกฎหมายในบางข้อพร้อมเชื่อว่าเขามีคนที่คอยให้คำแนะนำอยู่แต่จะมีนักการเมืองอยู่ด้วยหรือไม่นั้นตนไม่ขอยืนยันแต่ยืนยันว่าในทางสอบสวนมีบุคคลช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ไกด์ไลน์ให้เด็กๆเหล่านี้อย่างแน่นอนนะคะส่วนจะเอาผิดผู้อยู่เบื้องหลังได้มากน้อยเพียงใดนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วก็ในทุกการกระทำที่เขาดำเนินการนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บทุกเม็ดนะคะส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงปฏิกิริยาของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความล่าช้าผบตรบอกอย่างนี้ค่ะท่านเนี่ยถึงกับอุทานเลยนะคะบอกว่าโอ้โห อย่างพี่เหรอไม่เอาจริงเอาจังเรื่องการถวายความปลอดภัยสื่อก็รู้ว่าพี่ดูแลเรื่องนี้มานานมากไม่ต้องห่วงครับเราบอกแล้วข้าราชการทุกคนก็เป็นข้าราชการในพระองค์ที่ดูแลความปลอดภัยมันเป็นภารกิจข้อแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์มันเป็นสิ่งที่พวกเราที่ต้องทำเป็นข้อแรกเลยของข้าราชการตำรวจไม่ต้องห่วงนะคะพี่ทำให้ไม่มีข้อครหาและให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย และเมื่อถามถึงกรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะว่ามีการกระทำความผิดซึ่งหน้าผบตรก็เลยระบุบอกว่าทางตำรวจสืบเนี่ยนะคะตั้งแต่ก่อนจะมีเหตุการณ์ระหว่างที่มีเหตุการณ์แล้วก็หลังที่มีเหตุการณ์ไม่ใช่แค่ซึ่งหน้าเท่านั้นซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาตรงนี้จะทำให้ข้อกล่าวหาแตกต่างกันมากและประเด็นดังกล่าวก็อาจจะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถสามารถที่จะเพิกถอนการประกันต่อศาลได้พร้อมย้ำว่าไม่เกินสองวันนะคะขณะนี้ดำเนินการไปแล้วด้วยทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุด้วยนะคะว่าที่ออกมาเนี่ยนะไม่ใช่ว่าหิวแสงหรือว่ารังแกและที่ออกมาช้าก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันละเอียดรอบคอบมากที่สุดพร้อมย้ำว่าจะไม่มีการหว่านหรือว่าการรังแกกันเกิดขึ้นนะคะเมื่อถามว่าขบวนการดังกล่าวอยู่เพียงไหนอยู่เพียงในประเทศเนี่ยนะคะหรือว่ารวมไปถึงต่างประเทศด้วยที่มีการเคลื่อนไหวคู่ขนานกันไปผบตรบอกอย่างนี้ค่ะมีเพียงในประเทศเท่านั้นแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยผบตรระบุบอกว่าหากพยานหลักฐานสาวถึงใคร เราก็จะเรียกมาทั้งหมดและจากการสอบสวนมันก็มีแนวทางว่ามีคนที่คอยให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนนี่ขอขีดเส้นใต้เลยนะคะผบตรเป็นคนพูดเองแล้วก็ยืนยันเองหลายรอบแล้วนะคะ ส่วนว่าจะมีการเรียกผู้อยู่เบื้องหลังมาพูดคุยด้วยหรือไม่นั้นผบตรยืนยันนะคะบอกว่าขณะนี้นะคะก็ได้รายงานนายกรัฐมนตรีไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอีกขั้นหนึ่งด้วยขณะที่ความเคลื่อนไหวด้านคดีวันนี้เนี่ยนะคะมีการเปิดเผยชื่อผู้ต้องหาที่ร่วมกับตะวันในคดีขบวนเสด็จซึ่งก็คือนายณัชนนท์ไพโรจน์สมาชิกกลุ่มไอลอนั่นเองค่ะ ความคืบหน้านะคะในด้านของความเคลื่อนไหวในคดีนี้วันนี้ที่สน.ดินแดงก็ปรากฏว่าพันตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งนะคะเดินทางมาที่สน.ดินแดงเพื่อที่จะเตรียมสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหากับนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวันแล้วก็นายณัชนนท์ไพโรจน์ซึ่งในวันนี้พนักงานสอบสวนสน.ดินแดงก็มีการเรียกตัวผู้ต้องผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งสองคนเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหากรณีที่มีพฤติกรรมพยายามจะขับรถแซงขบวนเสด็จในขณะที่ขบวนนั้นกำลังแล่นผ่านทางด่วนพร้อมกับมีการบีบแตรรถยนต์ลากยาวระหว่างขบวนเสด็จผ่านและใช้ถ้อยคำดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยทนายความของศูนย์สิทธิมนุษยชนก็มีการนำหนังสือนะคะเป็นหนังสือของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนมายื่นให้กับทางพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้โดยอ้างบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือติดภารกิจเรื่องของการเรียนเนี่ยนะคะจึงไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนได้ในวันนี้โดยพนักงานสอบสวนได้ทำการลงบันทึกประจำวันรับหนังสือดังกล่าวไว้แล้วซึ่งจากการตรวจสอบชื่อของนายณัชนนท์ไพโรจน์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็พบว่าเป็นสมาชิกกลุ่มโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของไอลอนี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นายณัชนนท์ก็รับเป็นพิธีกรในงาน Stand Together ครั้งที่สี่นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ก็จัดโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนที่อาคารออไลซ์บ้านกลางเมืองรัชดาลาดพร้าวเพื่อที่จะผลักดันการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเข้าสู่รัฐสภาซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะซึ่งก็พบว่านายณัชนนท์นั้นดำเนินรายการในการเสวนานะคะหัวข้อก็คือฟังเสียงจำเลยคดี หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนวันพิพากษาซึ่งงานวันนั้นเนี่ยก็มีนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามาย ก็กล่าวถึงคดีปราศัยการชุมนุมที่แยกราชประสงค์แล้วก็มีนางสาวลลิตามีสุขผู้ต้องหาคดีแชร์นะคะแต่ว่าเป็นแชร์ ติ๊กต็อก นะคะวิจารณ์การใช้ภาษีประชาชนและนายอุกฤษสันติประสิทธิ์กุลคดีแชร์ข่าวชุมนุมประท้วงในประเทศเยอรมนีโดยระบุบอกว่านะคะดำเนินรายการโดยณัชนนท์ไพโรจน์ไอรอค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับณัชนนท์เนี่ยก็เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นสมาชิกพรรคโดมปฏิวัติและเป็นสมาชิกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งก็มีนายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินแล้วก็นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้งเป็นแกนนำหลักแล้วก็มีการเคลื่อนไหวเริ่มต้นจากการจัดการชุมนุมในชื่อธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่ลานพญานาคมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่สิบสิงหาคมปีหกสามแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะนางสาวปนัสยาอ่านประกาศข้อเรียกร้องสิบประการเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และนำไปสู่การเคลื่อนไหวในนามกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ระบุว่าเป็นการใช้สิทธิหรือว่าเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งแล้วก็สั่งการให้นายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกแล้วก็นางสาวปนัสยาเนี่ยนะคะรวมทั้งกลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสองนอกจากนี้นะคะนายณัชนนท์เนี่ยก็มีคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมหลายคดีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคดีชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวให้ปล่อยตัวนะคะกลุ่มทะลุฟ้าที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งในตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนายณัชนนท์นั้นเคยถูกฝากขังในคดีดังกล่าวเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานกักขังกลางปทุมธานีในพื้นที่ของเรือนจำชั่วคราวรังสิตจากนั้นก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์แล้วก็มีการติดอุปกรณ์ตามตัวอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่ากำไล อี เอ็ม แล้วก็นะคะคดีนี้เนี่ยนะคะ ศาลจังหวัดธัญบุรีพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงโทษจำคุก ยี่สิบ วัน แต่ว่าให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษให้เหลือกึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุก สิบ วัน แต่ศาลเห็นว่ายังศึกษาเล่าเรียนอยู่ และเคยถูกคุมขังมาก่อนแล้วก็เลยมีคำสั่งให้เปลี่ยนเป็นโทษกักขัง สิบ วัน ที่สถานกักขังกลางจังหวัดปทุมธานี ต่อมาทนายความเนี่ยนะคะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัวด้วยหลักทรัพย์คนละ หนึ่งหมื่น บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ ศาลก็เลยมีคำสั่งให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์โดยไม่มีเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวใดๆ หรือว่าจะเป็นคดี ละเมิดอำนาจศาลนะคะซึ่งถูกพิพากษาจำคุกหลายคดีด้วยกันคือเอาเป็นว่าย่อๆแล้วกันคุณผู้ชมคือคุณณัชนนท์เนี่ยมีหลายคดีด้วยกันเหลือเกินนะที่ดิฉันจะสาธยายทั้งชั่วโมงคงไม่จบเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าเราปูให้รู้ background คร่าวๆก็แล้วกันเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยนายณัชนนท์เนี่ยเคยถูกดำเนินคดีกรณี หนังสือปรากฏการณ์สถานฟ้าสิบสิงหาข้อเรียกร้องว่าด้วยสถาบันกษัตริย์หรือว่าหนังสือปกแดงซึ่งระบุชื่อผู้แต่งก็คือภานุพงษ์จาดนอกปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลอานนท์นำพาและพริชชีวลักษณ์เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อหานะคะสองข้อหาด้วยกันตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรบจดแจ้งการพิมพ์แต่ว่าวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกศาลจังหวัดธัญบุรีพิพากษายกฟ้องนายณัชนนท์เนื่องจากว่าพยานหลักฐานโจทก์เนี่ยนะคะไม่มีน้ำหนักรับฟังได้ว่าจำเลยเป็นผู้ผลิตหรือครอบครองหนังสือแต่ว่าให้ริบหนังสือนะคะทั้ง สี่หมื่นห้าพันแปดสิบ เล่มเนื่องจากว่าไม่มีเลข ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็ที่ตั้งของโรงพิมพ์เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ background ของคุณณัชนนท์เนี่ยก่อนที่จะเป็นที่มาเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาในเรื่องของการที่ไปป่วนขบวนเสด็จนั่นเองค่ะ